โอเค สวัสดีครับผม แจ็คเอวิงนะครับ วันนี้มาทดสอบเครื่องมือ CNC โฟมนะครับผม ตัวลวดความร้อนนะครับ ทำแบบทำเองนะครับผมใช้แบต3เซลล์นะครับ นี้ทุกคนก็น่าจะทำเป็นนะครับไซส์ใหญ่ไซส์เล็ก ลองดูครับไว้ซ่อมแซมเครื่องบินเล็กๆน้อยๆครับผม ตัด โฟมตัดโฟมครับ สาธิตนะครับ ใช้แบต ครับผม ก็ สักพักลวดน่าจะร้อนนะครับ ก็ตัดครับผม ใช้ได้ครับ ตัดดูครับนี่ ใช้ได้นะครับผม โอเค work